ครับพบกับเราอกแล้วนะครับในรายการพิมพ์สเชันนะครับงงผมหนุ่มคงชัดเดชทวีมนคลครับแล้วก็ดรจุ๋มนะครับแล้วก็คุณแม่ดรจุ๋ม um, ครับเมื่อ <laughs> <laughs> ตอนที่แล้วนะครับคุณแม่เป็นผู้บอกเวลาที่ตรงเวลามากนะครับปกติแล้วเนี่ยในการสนทนาเนี่ยเราก็จะเลยเวลากันแล้วก็จะค่อยมาตัดต่อ,อ,อเพราะว่าอาจจะมีช่วงที่แบบว่าช่วงนึกอะไรเงี้ยช่วงพูดจะเอออ่อนก็จะขาดตัดต่อ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะให้มีคุณแม่ช่วงบอกเวลาด้วย <laughs> เป็นความน่ารักของคุณแม่เมื่อกี้เห็นดรจุ้มบอกว่าคุณแม่จะเป็นคนที่ตรงเวลามือตั้งแต่เด็กมีระเบียบค่ะมีระเบียบจริงๆนี่คือเรื่องที่สําคัญนะ,ะผมคิดว่าหลายคนเนี่ยพลาดโอกาสในเรื่องของเวลาค่อนข้างสําคัญทานี้ต่อจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับพูดถึงเรื่องเวลาคุณแม่จะเป็นคนที่ตรงเวลามากสอนดรจุ้มตั้งแต่เด็กเรื่องของเวลานะครับพอคนเราพอจํากัดในเรื่องของเวลาเนี่ยมันจะมีความเป็นระเบียบเป็นวินัย มันจะมีความกระตือรือร้นของตัวด้วยตัวเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะทุกอย่างมาถูกกําหนดด้วยเวลาแล้วเลยจะทาเลยทาให้ดรจุ้มจะไปไหนจะทําอะไรแบบไหนก็เลยจะมีสติอยู่ตลอดกลายเป็นว่าเวลาเป็นเครื่องเตือนสติเหมือนกันใช่ไหมครับ,รบโอเคตอนนี้เมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดถึงจนถึงดรจุ้มได้เรียนจบถึงขั้นดรแล้วที่พเพอังกฤษนะครับ,รบในสาขาอะไรนะฮะอีกครั้งหนึ่งการเงินการลงทุนค่ะครับโดยทาวิจัยจะต้อง ทั้งว่าสบกว่าประเทศทั่วโลกก็ทาให้เรามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ค่ะงานวิจัยนี่300หน้าค่ะอตอนเรียนนี่ไม่ได้พักนะคะเรียนตลอดไม่ได้เที่ยวด้วยค่ะซัมเมอร์ก็ทําวิจัยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ต้องทําวิจัยคครับ่ะเพราะว่าอยากกลับเมืองไทยค่ะครับ คือในระหว่างนั้นเราก็เรียนเราทางานไปด้วยใช่ไหมฮะตอนที่เรียนลอเตอร์อยู่หรือว่าเรียนอย่างเดียวเลยเรียนอย่างเดียวแล้วค่ะครับอ่าเราก็จบออกมาแล้วเนี่ยเราได้ทํางานที่ไหนยังไงฮะช่วงนั้นรับเรียนยาที่มหาวิทยาลัย University Exeter ที่อังกฤษครับลงเครื่องมาที่สุวรรณภูมิครับไปดูคุณแม่ที่โรงพยาบาลค่ะครับคุณแม่ไม่สบายค่ะก็คือช่วงนั้นเรียนโทแต่พอไปเรียนเอกเนี่ยก็คือไม่ได้ทํางานละเรียนอย่างเดียวค่ะ หลังจากรับกินยาเสร็จก็ไม่ได้ทํางานต่อค่ะคือจอนจริงจบแล้วเนี่ยทางอาจารย์ปริเอกท่านรับเป็นนักวิจัยนะคะครับค่ะเป็นเฟลโล่ค่ะเป็นรีเสิร์ชเฟลโล่ก็บอกท่านว่าคุณแม่ไม่สบายหนักค่ะก็กลับแล้วค่ะครับก็ไม่ได้ทำค่ะตัดสินใจตอนนั้นมีงานมารออยู่แล้วด้วยค่ะแต่เป็นของคุณแม่ค่ะมีงานสอนด้วยค่ะครับค่ะเห็นว่าช่วงนั้นที่บ้านก็เหมือนกับว่าก็เป็นห่วง เป็นห่วงเราอยากให้มีอนาคตต่อไปก็บอกว่าคุณแม่แข็งแรงดีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมัตอนั้นรู้สึกยังไงครับตอนแรกหรือหรือเริ่มไม่ค่อยหรือคือมีอะไรมาสะกิดไหมครับว่าเออเป็นห่วงนะต้องกลับมาดูด้วยตัวเองค่ะหรือรีบเรียนค่ะต้องรีบเรียนให้จบเลยค่ะค่ะไม่เที่ยวไม่ไปไหนไม่อะไรทําวิจัยตลอดแล้วก็ต้องรีบดีเฟนซ์ค่ะเพราะว่าจะจบได้จะต้องผ่านกรรมการของอาจารย์ปริยาเอกนะคะ ทั้งของมหาวิทยาลัยที่เรียนและเชิญมาจากมหาวิทยาลัยอื่นด้วยค่ะต้องผ่านนะคะอยากกลับมาดูคุณแม่ค่ะแต่ในระหว่างนั้นทางทางบ้านทางประเทศไทยก็บอกว่าคุณแม่สบายดีแข็งแรงดีเพื่อให้เราโทรมาจากอังกฤษทุกวันนะคะหลังจากนั้นพอกลับมาถึงประเทศไทยคนนี้ยังไงครับก็กลับมาปุ๊บลงจากเครื่องครับ ไปอยู่ห้องพิเศษคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะคะตอนนั้นคุณแม่ป่วยหนักแม่ป่วยหนักค่ะค่ะตอนนั้นคิดอะไรอยู่เราจะทํายังไงต่อไปชีวิตนี้ตอนนั้นกลับมาเนี่ยก็มีรุ่นพี่แล้วก็มีทางมหาลัยเชิญให้ไปสอนนะคะให้เปนอาจารย์ก็บอกว่าต้องดูคุณแม่ไปไม่ได้ค่ะค่ะต้องดูคุณแม่แล้วก็อยู่คุณแม่อยู่ในโรงพยาบาลครับอยู่มาตลอด เป็นปีค่ะตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลเหมือนบ้านนะคะคุณหมอกับพยาบาลก็ก็เข้าใจค่ะว่าดูคุณแม่ดูเองค่ะนานไหมคะใช้เวลาตรงนั้นนานค่ะทุกวันทุกวันจนถึงทุกวันนี้จนถึงทุกวันนี้ใช่ค่ะเคยจ้างคนมาดูแลค่ะเลยมาสิบคนแล้วค่ะแล้วก็คุณแม่ติดเชื้อค่ะก็เลยตัดสินใจว่าทําเองค่ะเพราะว่าต้องสวนปัสสาวะวันละสี่รอบ ครับอครับช่วงที่กลับมาดูคุณแม่ในช่วงแรกๆมีคนมาติดต่อทักทามให้ไปทำงานที่นั่นที่นี่มีค่ะตอนนั้นเราก็เลือกที่จะดูแลคุณแม่เป็นหลักก่อนค่ะตอนนั้นคิดยังไงฮะคิดว่างานทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะชีวิตนี้ยังไปลไกลแต่คุณแม่มีคนเดียวอะค่ะค่ะเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ลูกค่ะก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ หาสิ่งดีๆคุณแม่ะค่ะเอออะไรที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์หรือคุณแม่ต้องใช้ที่จําเป็นเนี่ยตั้แต่ตื่นนอนมาจนถึงนอนเนี่ยก็หาค่ะก็กลายเป็นทําวิจัยเรื่องเวชพัณฑ์ค่ะอะไรที่ดีก็หาให้คุณแม่ค่ะครับห้องน้ําสําคัญมากสําหรับคนผู้สูงอายุนะคะค่ะห้องน้ํานี่ต้องมีที่เกาะที่จับแล้วต้องมีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสําหรับรถเข็นเข้าอะค่ะ คเพราะคุณแม่ก็เดินไม่ได้ค่ะจริงจริงแล้วนะครับดรจุมนี่ก็มีตําแหน่งต่างๆมากมายนะครับถึงสิบตำแหน่งนะครับถ้าใครได้มาดูตอนนี้นะครับก็ย้อนกลับไปดูตอนที่2นะครับก็จะพูดถึงดรจุมนะครับในตําแหน่งในฐานะต่างๆนะครับที่อยู่ในเมืองไทยนะครับที่ท่านได้รับที่ท่านงานที่ท่านได้ดูแลสิ่งที่เห็นนะทั้ง1ิตําแหน่งเนี่ยดรจุมทําไปพร้อมกับการดูแลเว็บการีอันนี้เป็นอะไรที่ ทาง BMC TV เนีเป็นอะไรที่ภูมิใจมากที่ได้เชิญท่านมองรายการในวันนี้นะครับและอยากจะถามท่านว่าในอนาคตต่อไปอยากให้ท่านพูดถึงว่าสิ่งที่อยากจะทำหลังจากนี้นะครับเนื่องจากว่าทางองค์กรของต่างประเทศนะคะก็ะให้ตำแหน่งานางงามค่ะ,คะซึ่งนางงามเนี่ย สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ความไม่ใช่แค่ความงามความสวยงามแต่เป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยเพราะเป็นคนไทยนะคะค่ะวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของโลกซึ่งต่างชาติเนี่ยภูมิใจและชื่นชมจริงๆะค่ะเนื่องจากว่ามีประสบการณ์อยู่ต่างประเทศมานานนะคะถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทยศิลปะไทยความงดงามของไทยประเทศไทยภูมิสารของไทย เป็นหนึ่งที่ต่างชาติเนี่ยชื่นชมที่สุดนะคะคอันนี้พูดได้เพราะว่า,าจากการก็มีข้อมูลสำรวจเหมือนกันนะคะสำรวจรถึงว่าประเทศไหนที่ต่างประเทศเนี่ยชอบมาท่องทเที่ยวและชื่นชมนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากถึงคนไทยนะคะเยาวชนไทยว่าเราต้องภูมิใจที่เราเป็นคนไทยนะคะวัฒนธรรมไทยศิลปะไทย อารยธรรมไทยเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะคะขอให้รักษาเอาไว้นะคะดนตรีไทยทุกอย่างที่เป็นไทยนะคะขอให้สืบสานต่อเนื่องค่ะคะ่ะอย่าได้สูญหายไปนะคะ,คะและเรื่องของศาสนาพุทธพระพุทธศาสนานะคะเป็นสิ่งยึดเหนียวของคนไทยนะคะเป็นศาสนาประจำชาติต่างประเทศนะคะต่างชาติชื่นชมศาส,สนาพุทธนะคะ นันกอ็อยากจะให้เยาวชนไทยเนี่ยรักษาและปฏิบัติทา,างด้านศาสนาของเรานะคะนะคะอย่างที่3มเนี่ยเป็นนักวิจัยด้วยนะคะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญการเป็นนางงามเนี่ยความรู้ความสามารถต้องมีนะคะความงามก็ไม่ยั่งยืนนะคะแต่สิ่งที่ยั่งยืนเนี่ยคือ ความดีนะะจิตใจและความสามารถนะะก็เกิดมาเป็นคนก็ขอให้ทำสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะ,ะคะ่ะคือมีเป้าหมายอย่างชัดเจนค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเมื่อตัวเราทำตัวดีแล้วก็ขอให้ช่วยเหลือสังคมนะคะสังคมเราอยู่ด้วยกันสังคมอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะ ทำเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเป็นสิ่งสําคัญค่ะในวิสัยทัศน์ของดกรจุ้มเนี่ยเอาแบบว่ามององรวมทั้งโลกเลยตอนนี้เห็นปัญหาอะไรที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้เนื่องจากว่าสิ่งแวดล้อมเรากำลังมีปัญหาเรื่องวิกฤตทางด้านภาะวะโลกร้อนนะคะค่ะ,คะซึ่งสหประชาชาติเนี่ยได้มองเห็นปัญหานี้เป็นสิ่งสําคัญอย่างยิ่ง ะะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่เป็นทุกประเทศได้รับผลกระทบหมดนะคะ,คะทุกวันนี้เนี่ยได้สายงานร่วมกับสหประชาชาติเป็นผู้แปลเอกสารว,วิชาการของสมัชชาโลกทางด้านภาวะโลกร้อนที่กำลังมีการประชุมอยู่ครั้งนี้นะคะที่ COP 2 6ที่เมืองกลาสโกลที่อังกฤษนะคะคที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน5ที่ได้รับคัดเลือกให้ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ ได้ทำงานร่วมกับผู้วยการสมัสชาโลกตัวแทนประเทศไทยซึ่งท่านเป็นผู้บริหารของมูลนิธิพลังกำปงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นผู้คัดเลือกชนกลุ่มน้อยเข้าร่วมประชุมนะคะคก็อยากจะไว้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องแก้ไขปัญหาและตระหน,นักถึงปัญหามีแนวทางอะไรไหมครให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่กำลงังฟังอยู่ค่ะการแก้ไขปัญหาเนี่ย ฟังดูเหมือนยังไม่สําคัญแต่ว่าอีกต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องมีจิตใต้สํานึกต่อโลกนะคะ,คะการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคคลเนี่ยอย่างเช่นการลดความร้อนง่ายๆเลยเนี่ยคเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยค,ะค่ะถ้าลดได้เนี่ยยิ่งดีเครื่องทางความร้อนเครื่องใช้ฟ้าแม้แต่หลอดไฟนะคะหนึ่งประหยัดไฟด้วยสองลดภาวะโลกร้อนด้วยสามเรื่องของการเดินทางยานพาหนะเนี่ยค่ะทุกวันนี้ทางบริษัท อุตสาหกรรมรถยนต์ได้ออกรถไฟฟ้าออกมาเพราะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่าเป็นสาเหตุทําให้เกิดการเรื่องกระจกที่ทางชั้นบรรยากาศเนี่ยไม่สามขามันบางลงคือซึ่งเนื่องจากว่ามันมากขึ้นมากขึ้นทุกวินาทีนะคะอันนี้ก็อันตรายนะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมการบินอุตสาหกรรมการรถยนก็ทุกภาคเอกชนภาครัฐบาลร่วมกัน ะะร,ร่วมการกระทั่งสามประชาชาตินะคะเคพราะว่าทุกวันนี้ภาวะโลกร้อนเนี่ยอุณภูมิขึ้นสูงถึง2องศาแล,ะะแล้วคัะแล้วเขามีเป้าหมายให้ลดถึง1.5ค่ะค่ะหวังว่า1น่จะทําเนี่ยจะทำได้ภาวะโลกร้อนก็ส่งผลให้เกี่ยวกับฤดูการที่เปลี่ยนไปด้วยคยมีทั้งเดี๋ยวฝนตกมากไปน้อยไปเกิดความแห้งแล้งน้ําท่วมที่เป็นผลกระทบนะคะซึ่งมีงานวิจัยทั้งงานด้านต่างประเทศงานวิจัยของต่างประเทศ และของประเทศไทยซึ่งได้แสดงออกมาว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยครับถ้าเกิดเรายังเฉยนิ่งไม่ช่วยกันแก้ก็จะยิ่งเลวร้ายลงค่ะมันจะเกิดปัญหาที่น่ากลัว,ลวอยู่ไม่ได้ในโลกนี้ถ้าเกิดว่าอากาศผันแปรการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยก็เป็นสาเหตุทําให้สาเหตุหลักเหมือนกันสาเหตุหลักด้วยค่ะค่ะพื้นหน้าดินการ,การเกษตรที่ปลูกพืชซ้ําๆการไถควน้าที่ทาให้ดินเนี่ยเสียหายเนี่ยครับและการใช้สารเคมี เพราะฉะนั้นการอุตสาหกรรมปุ๋ยนะคะปุ๋ยเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องเข้ามาช่วยด้วยนะคะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นการลดลงให้ลดขยะด้วยไหมฮะขยะรีไซเคิลนี่เกี่ยวไหมเกี่ยวด้วยค่ะเพราะว่าขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยก็จะไปลงสู่ทรัพยากรอย่างเช่นมหาสมุทรน้ำเนี่ยเสียหมดเลยค่ะน้ำเสียทรัพยากรน้ำเสียดินเสีย ส surgery, ัตว์อยู่ไม่ได้นะคะสูญพันธุ์อีกค่ะเพราะนั้นจะมีผลกระทบต่อมนุษย์เช่นการเพบประชากรโลกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเราต้องหาอาหารเพิ่มขึ้นการเกษตรเพิ่มขึ้นแต่ว่ามนุษย์เนี่ยจะไงหาผลประโยชน์ทางธรรมชาติและทําลายธรรมชาติเพราะฉนั้นก็ขอให้ตระหนักถึงตรงนี้ต้องมีจิตสำนึกต่อโลกค่ะครับเพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อนเนี่ยค่ะ ได้คุยกับลจุ้มนี่เหมือนย่อทั้งโลกมาอยู่ตรงนี้เลยคือพูดวิชาการเพราะว่าแต่จริงๆแล้วคจริงๆแล้วทุกวันนี้คืออินเทอร์เน็ตมันเร็วขึ้นมันก็เหมือนว่าเราได้ไปรอบโลกภายในเวลาไม่กี่วินาทีเราได้รู้ได้เห็นเราได้สื่อสารถึงกันได้หมดการเชื่อมโยงต่างๆคนนี้เราก็จากต่างประเทศเราวนไปปัญหาโลกละมาในเมืองไทยตอนท้ายละอยากจะให้ดรจุ้มเนี่ย จะพูดเหมือนว่าฝากไปยังน้องๆผู้หญิงเยาวาชนในกลุ่มที่เป็นผู้หญิงด้วยกันค,ครับอเนื่องจากเป็นทูตสันติภาพโลกขององค์กรสันติภาพและการพัฒนานะคะจุดประสงค์หลักคือการคุ้มครองสิทธิสตรีนะคะความทเท่าเทียมกันของเพศนะคะสิทธิสตรีทุกวันนี้ปัญหาสิทธิสตรีเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยคะ่ะถูกคุกคามด้วยความรุนแรงนะคะครหรือผู้หญิงที่มีความต้องการความช่วยเหลือนะคะคในเรื่องไรายได้เรื่องการศึกษานะคะเ,เรื่องสุขภาพนะคะความเป็นอยู่และเรื่องของความรุนแรงความความไม่เท่าเทียมกันนะคะคอยากจะฝากเอาไว้ว่าเยาวชนเนี่ยสิทธิสตรีเป็นหัวข้อหลักซึ่ง ประเทศไทยเนี่ยควรจะตระหนักแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือในหัวข้อนี้นะคะครัครโอเคเราเกือบจะเลื่อนไปเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับทางด้านบันเทิงก็ะกจดรจุ้งมีความสามารถทางานแต่งเพลงด้วย่ะครับเดี๋ยวช่วยไล่ฟังหน่อยครับเนื่องจากทํางานให้กับมูลนิธินะคะมูลนิธิวิถีไทยที่เชียงใหม่ซึ่งวัตถุประสงค์ของมูลนิธิเนี่ยเพื่อ ปกป้องสถาบันพระหมหากษัตร,ริย์และเพื่อเทอิดพระเกียรตินะคะ,คะสถาบันพระหมหากษัตริย์คก็ได้ทำการประพันธ์เพลงรงพึ่งต้นไม้ประจำรชัชก,การที่สิบเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมันค่ะเพื่อเทอิดพระเกยียรติพระองค์ท่านค่ะ,คะหลายภาษาเลยหลายภาษาเลยค่ะสี่ภาษานะคะ ร้องเองด้วยไหมครับร้องเองด้วยค่ะร้องเองด้วยแล้วก็ได้รับการขัดเกลาเพลงจากท่านอาจารย์ทางกองทัพบกค่ะค่ะข่าวดุริยางกองทัพบกกรมสื่อสารทหารกองทัพบกนะคะได้มีการบันทึกเสียงหรือยังเอ่ยยังนะคะเนื่องจากติดโควิดนะคะตีดโควิดมา ปีกว่าแล้วนะคะค่ะเราเห็นก่อนหน้านี้มีออกซิงเกิลลงใน YouTube แล้วอ๋อนั้นค่ะนั้นก็เป็นเพลงลูกทุ่งค่ะเพราะว่าเป็นคนไทยรักความเป็นไทยรักวัฒนธรรมไทยเพลงไทยต้องสงวนงเอาไว้นะคะแล้วลูกทุ่งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะค่ะการใช้ลูกคอการเสียงสูงเสียงต่ำความหนักเบามีในเพลงลูกรุงนะคะครับแต่ว่าลูกคอเนี่ยต้องใช้ของเพลงลูกทุ่ง เป็นคนกรุงเทพไม่มีลูกคอค่ะแต่พยายามต้องฝึกฝนต้องก็คือฝึกมาแล้วขอสักท่อนึงได้ไหมครับสักท้อนึงเราสักท่อนึงแล้วเดี๋ยวตอนท้ายรายการเดี๋ยวให้ดูคลิปเต็มอค่ะเป็นเพลงแม่ค่ะร้องให้คุณแม่ค่ะเขียนให้คุณแม่เพื่อบูชาพวกคุณแม่ค่ะแล้วท่านอาจารย์ท่านปรมาจารย์เพลงลูกทุ่ง ท่านอาจารย์ภาคภูมิพัฒนาท่าน <Okay. S 2> เป็นผู้ขัดเกลว์ <Okay. S 2> นะคะเพราะท่านเป็นผูเน้เป็นอาจารย์เพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริงเลยค่ะเป็นาาล,ลูกศิษย์ท่านนะคะข่า <Okay. S 2> ยังไม่ต้องข้าท่านหนึ่งข้านะะคแม่จะลูกรักคุณแม่เหลือเกินแม่อยากให้ลูกจเจริญ ส่งลูกศึกษาเราเรียนให้บินลัดฟ้าไปศึกษาด้วความภาคเพียนตั้งใจจนได้รับเรียนจาก e x ็กซิอร์การเงนินการคลังเอจ้าลูกจบด็อกเตอร์แล้วจ้า จะทำงานเพื่อแลกเงินตราเลี้ยงแม่ดังใจมุ่งหวังลูกยังจดจำถ้อยคำที่แม่สอนสั่งหากลูกเรียนจบดังวังรับไปปริญญาเอามาฝากแม่ เพลงจบเเพลงไม่จบค่ะอันนี้คือเอาเอาชีวิตจริงมาแต่งเลยนะแม่ชีวิตจริงแม่ค่ะชีวิตจริงค่ะเดี๋ยวครึ่งเพลงเดี๋ยวขอไปอัดที่ห้องบันทึกเทปได้เดี๋ยวให้ฟังตอนท้ายนะครับผมคุณแม่ก็อดเวลาครับท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับวัยเด็กใช้ชีวิตจากโรงเรียนสตรีล้วนนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ผ่านอะไรมามากมาย ดีกีเป็นระดับด็อกเตอร์แล้วก็ได้เรียนปริญญาโทได้ถึง2ใบนะครับแล้วก็เออถ้าถ้ากับว่านี่ได้หลายภาษามากเลยทั้งฝรั่งเศสภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันด้วยนะครับเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะครับก็มีแง่คิดในหลายมุมมองนะครับและสิ่งที่ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันกับผมุกวันนี้คือท่านดรจุ๋มเนี่ยเป็นคนที่ดูแลบุพการีนะครับเป็นคนที่มีความกระตันยูกระตาเวทีนะครับดูแลผู้มีพระคุณนะครับมาตั้งแต่เด็ก มีโอกาสที่จะรับงานได้เงินก็เอาไว้ก่อนมาดูแลแม่ให้แข็งแรงก่อนแต่ทุกวันนี้คุณแม่ก็นั่งอยู่กับเราแต่เป็นแม่ที่แข็งแรงแล้วก็ไปไหนมาไหนกับจุบได้ดเวลาค่ะเป็นฝาแฝดอะค่ะเป็นฝาแฝดไปไหนไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันยี่สิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันไหมคะออกรายการด้วยกันคุณแม่ใกล้หมดเวลาแล้วครับมีบอกเวลาไหมใกล้หมดเวลาไหมคุณแม่คุณแม่ ไกลแล้วเนาะใกลยังล้เลยกี่นาทีครับเลยกี่นาทีครับ <laughs> อยากให้คุณแม่พูดอะไรถึงลูกสาวได้ไหมัห้ยอยากให้คุณแม่พูดอะไรถึงลูกสาวหน่อยได้ยินไหมอ๋อก็อ,อยากจะบอกว่าให้ลูกสาวอ่ะรักษาเนี่ย ตัวนี้อะไรเขาเนี่ยให้สวยเหมือนเต้นตลอดไปเลยอ๋อดูแลรักษาให้สวยเหมือนเด้นสวยเหมอนคุณแม่นะคะคุณแม่คุณแม่เป็นเป็นขวัญใจเอสบอยค่ะขวัญใจเอสบอยปีหนึ่งนะคะเมื่อตอนสาวๆอะค่ะโอ้ยก็เป็นนางงามนางงามตกทอดกันไปเลยขวัญใจเอสบอยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยคุณแม่อยากฝากอะไรถึงเยาวชนไหมครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพูดถึงพูดถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน พูดว่าไงคะบอกบอกบอกอะไรถึงลูกหลานที่กําลังฟังคุณแม่อยู่บอกบอกลูกหลานใช่ครับที่กําลังฟังลูกหลานมีแต่ลูกมีแต่ลูกไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นก็คุณแม่เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากนะครับก็วันนี้ลืมใส่หูฟังมานะฮะก็เลยต้อง เสียงดังนิดนึงนะฮะไม่ได้เป็นการก้าวล้านะครับได้ก็เดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเชิญดรจุ้มมาคุยสัมภาษณ์กันใหม่ครับผมครับก็เดี๋ยววันนี้เราทั้ง3คนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ การเงินการคลังแม่จาลูกจบดอกเอร์แล้วจา้าจะทำงานเพื่อแลกเงนตราเลี้ยงแม่ดังใจมุ่งหวังลูกยังจดจำถ้อยคำที่แม่สอนสั่งหากลูกเรียนจบแต่งหวัง ใบปริญญาเอามาฝากแม่ขอบใบปริ มากมายนอนแท่อยู่ในห้องไอซียูคนหายห่วงใยสิงแค่แม่จะมองหยดน้ำเกลือตรงหน,น้างาำตาลูกไหลรังู่บนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยอุ้มชู จงตื่นมารับรู้ลูกกระตันอยู่ขอดูแลแม่คน